สามปีแรกของผมคือให้รักษาเงินทุนให้ได้แค่นั้นเอง ถ้าสามปีแรกคุณผ่านโดยที่คุณไม่ติดลบนะ คุณสอบผ่าน คุณจะได้กำไรเยอะก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขออย่าให้ติดลบสามปีแรก สามปีเนี่ยคุณจะเห็นหุ้นขึ้นลง อย่างน้อยหนึ่ง cycle ใหญ่ๆ ถ้าคุณกำไรในขาขึ้น แต่ขาลงคุณขาดทุน ติดลบแปลว่าคุณไม่ผ่านหลักสูตรนะ คุณต้องไปเริ่มตั้งต้นใหม่เป็นมือใหม่อีกทีนะ คุณไปล้างต้องไปล้าง mindset อีกทีนึง ต้องวนกลับมาอีกทีนึง เล่นเก็งกำไรก็คือการซื้อแล้วก็ขายในอีกไม่นาน คำว่าไม่นานคืออะไร เก็งกำไรไม่เกินเดือนต้องออกละ มันทนไม่ไหวละ ถือหุ้นนานกว่านั้นไม่ได้ละ เล่นรอบไปถึง สามถึงหก เดือนได้ ส่วนเล่นลงทุนได้ยาวไม่สนใจจะถือเท่าไหร่ก็ได้ ถือมันไปเรื่อยๆเลย อันนี้คือความต่างกันระหว่างสาม สามคนนี้ ส่วนหุ้นก็แบ่งให้ตัวเองถนัด ถ้าคนเป็นคนเล่นแบบชอบไวมากๆ ให้จบภายในวันสองวันภายในชั่วโมง ก็ต้องไปเล่นตัวไอ้ไอ้ตัว D-Dog อะ หรือไปเล่น Single Stock โทษที Derivative Warrant อารมณ์ประมาณเนี้ย มัน มัน ถ้า ถ้าพอแล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไรปั๊บเราจะเลือกหุ้นเล่นไม่ยาก แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นมั่วไปหมด อันนั้นคือปัญหาว่าเราไม่ได้แบ่งตัวเองตั้งแต่แรก แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะเล่นหุ้นชุดไหนด้วยวิธีอะไร เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญของ mindset ของผมก็คือมีประเภทของหุ้นกับวิธีการเล่น สามปีแรกต้องเท่าทุน ผมขอแค่นี้เอง ฟังเหมือน ฟังเหมือนง่ายนะ แต่เชื่อไหม ไม่ค่อยมีใครทำได้อะ สามปีแรก บางทีมันเกิดจากปีแรกกำไรเยอะๆ ปีที่สองมัน มันเหลิงอ่ะ มัน มัน มันรับไม่ได้ หรือขาดทุนก็ ก็ต้องถืออะไรเงี้ย มัน มันรักษาไว้ไม่ได้ สามปีเนี่ย สองปีต่อไปเนี่ย หลังจากจบหลักสูตร สามปีแล้วเนี่ย คุณ คุณเท่าทุนคุณโอเคละ สองปีต่อไปคุณต้องฝึกวิธีที่ เพราะสามปีคุณต้องเจอแล้ว ว่าคุณเล่นเก็งกำไร ทางได้เงินคุณอยู่ที่การเล่นแบบไหน กับหุ้นประเภทอะไร คุณก็ฝึกฝนเลยว่าเฉพาะอันเนี้ยทำให้กำไรมันเพิ่มขึ้น แปลว่าเราต้องตั้งเป้าหมายในกำไรแล้วปีสองปีสองปีเนี้ย ปีนี้เราต้องการกำไรเท่าไหร่ จำไว้ว่าเราเล่นหุ้นเพื่อกำไร ปีนี้เราต้องการเท่าไหร่ ทำให้ได้ตามเป้า ทำให้ได้ตามเป้า แค่นั้นเอง ปีสองปี พอจากนั้นไปเป็นเทรดสไตล์คุณละ ปีที่ห้า ปีที่หก ปีที่เจ็ด คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะอยู่ในตลาดได้ยังไง